สวัสดีครับ ผมสุพัฒนพงศ์วงศ์ป้องครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดธุรกิจทางอาชีพ กับโอกาสที่เป็นไปได้ทำง่ายได้จริง และมั่นคงกับธุรกิจ Joy and Coin ครับ ซึ่งในรูปแบบห้าง Joy and Coin นะครับจะเป็นห้างขายตรงสะดวกซื้อนะครับ มีสินค้ามากกว่า สามหมื่น รายการนะครับ สินค้าทุกชิ้น แปลงทุกรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับ ทุกท่านครับ เราไปรู้จักห้าง Joy and Coin พร้อมๆกันดีกว่าครับ ครับ ในขณะนี้ผมก็อยู่ภายในห้าง Joy and Coin ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงเป็นสินค้าหลักของบริษัท Joy and Coin นะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสินค้ามากมายนะครับที่ท่านเห็นนี่คือเป็นสินค้า house brand ของบริษัท Joy and Coin นะครับก็จะมีคะแนนหรือ point value นะครับคะแนนตัวนี้นะครับก็จะผันเป็นเงินคืนให้เราแปลงทุกรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับ แน่นอนครับง่ายต่อการที่เราเป็นผู้บริโภคนะครับบริโภคยังไงที่เราจะได้เงินคืน บริโภคยังไงที่เราจะได้ผลประโยชน์มากที่สุดนะครับ Joy and Coin คือคำตอบนะครับ เชิญทุกท่านนะมาร่วมเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Joy and Coin พร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับ